น 500พวงกุญแจกระโถน100จบ กูเพิ่มเลยบาทหนึ่งจบกูได้กำไรเพิ่มขึ้นมาตั้ง850 บาท850 อันกูได้กำไร850 บาท เพิ่มมาละบาทหนึ่ง ถือว่าช่วยกูแล้วกันคนละบาท หมอนอะไรครับ500นี่ไง500กูบอกเลยนุ่ม เกินราคามาก ซื้อไปแล้วมึงจะรู้ว่าไม่แพง หมอนรุ่นหน้ากูไม่มีขายอีกแล้วนะ100 ใบสุดท้ายไม่มีอีกแล้วตลอดชีพ กูไม่ทำอีกแล้ว แพงค่ะไม่ต้องซื้อจ้ะกูไม่ได้ขายมึง คนบอกแพงไม่ต้องซื้อ ไม่มีเงินอยู่เงียบๆไม่ต้องขยับปากเยอะเดี๋ยวเจอกูด่าถ้ากูด่านี่กูด่าเสียหมาเลยนะ นี่กูสาถนอมร่างกายกูนะเพราะกูขี้แตกมาเมื่อกี้นี้กูท้องเสีย ถ้ากูด่าอีพวกที่บอกว่าแพงนี่มึงชิบหายนะกูบอกให้ ย่อยยับนะกูบอกก่อนคิดดีๆนะ คิดดีๆ กูด่าเง่ากระดกแล้วกูบอกให้ อีพวกบอกแพงแพงแพง ทำประโยชน์ไม่ได้อยู่เฉยๆจ้ะ แล้วไปทำมาให้ต้นทุนได้ต่ำกว่ากู ไปทำมา ถ้ามีปัญญาทำอย่าดีแต่ปากพัวแพงไปทำมาขายแข่งกับกูถ้ามึงบอกว่าถูก เอ้าถูกต้องหรือเปล่าก็ถ้ากูแพง มึงขายถูกกว่ามึงไปขายตัดราคากูเลยไปสั่งผลิตเลย แล้วขายราคาถูกกว่ากูยังไงคนก็ซื้อมึง แน่จริงมึงทำสิถ้ามึงบอกว่ามึงแพงจริงอะ เข้าห้องน้ำเสร็จมาขายต่อโอ้ยอย่าให้กูลำบากขนาดนั้นเลย พรุ่งนี้ค่อยขาย โอ้แต่พรุ่งนี้กูกลับบ้านดึกอยู่นะเนี่ย ไปราชบุรี3 ชั่วโมงกว่าได้มั้ง ไปออกจากบ้าน 9:30 นบรรยายตอนบ่าย บ่าย 2 บ่าย 2 โมงครึ่งบ่าย 3ออกกูถึงบ้านทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งยังขายได้โอเคอยู่ ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งมานั่งไลฟ์สดต่อที่บ้านแล้วขายฉ่ำ เดี๋ยวขายตอนเดินทางก็ด้วย ซื้อทาง TikTok ได้เลยจ้าพรุ่งนี้ตะกร้าปักจ้าพรุ่งนี้ปักตะกร้าจ้าตอน 7 โมงเช้า ตะกร้าช่องคนตื่นธรรมนี่แหละ 7 โมงเช้าไม่มีใครขายเรามีแต่กูขายคนเดียว มันสั่งผลิตไม่ได้ง่ายนะกูจะบอกให้ใช้เวลาผลิตเป็นเดือนใครจะมาทำแข่งกับกูทัน ซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าผิดพลาดแล้วอยากเริ่มต้นใหม่มีอะไรแนะนำไหมเริ่มเลยไม่มีอะไรแนะนำเริ่มเลย สำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกแค่นั้น น้ำพริกรุ่นใหม่น่าจะมาพร้อมกันรอบนี้ น้ำพริก รอบนี้จะมีน้ำพริกปลาทูอร่อยมาก น้ำพริกปลาทูจะเป็นแบบเปียกนะ มีน้ำพริกแห้ง น้ำพริกแห้งเรียกว่าน้ำพริกปลาสลิด รสต้มยำสลิดต้มยำ น้ำพริกแห้งมาแล้วเร็วๆนี้ coming soon และคิดว่ารอบนี้ จะมีน้ำพริกกระปุกเล็กด้วย กูแค่คิดเอาเองนะ บางทีกูพูดอะไรกูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าเรื่องสินค้ากูเนี่ยเพราะบางทีกูก็ไม่แน่ใจ รอบนี้อาจจะมีน้ำพริกกระปุกเล็กด้วย อาจจะ แล้วก็แบบซอง อาจจะไม่ทันรอบนี้อาจจะเป็นรอบหน้าแต่กระปุกเล็กเนี่ยอาจจะนะ maybe อาจจะทันรอบนี้ แต่กระปุกเล็ก ขาย4กระปุกขั้นต่ำนะจ๊ะ ขาย4กระปุกขั้นต่ำ4หรือ3วะต้องมีแบบ3แล้วแบบ4เขาเรียกว่าขายยกอะไร ยกแพ็คอะ จะไม่ส่งกระปุกเดียวนะจ๊ะจะขายแบบกระปุกแบบเยอะๆอะ เช่น แบบกระปุกเล็กสมมติจากเดิมมา250กรัม กระปุกเล็ก100กรัมหรือ80กรัม สมมตินะ100กรัมหรือ80กรัม อาจารย์จะขายแบบ3กระปุก ไม่ใช่ ขายแบบเท่าไหร่วะ6กระปุกอย่างเงี้ยแพ็คหนึ่งอ่ะครึ่งโหลง่ายๆ กระปุกเล็กอ่ะจะขายแบบเป็นเซต ไม่ได้ดิว่ามันต้อง8กระปุก อาจจะครึ่งโหลอาจจะได้ปุกเดี๋ยวขอคำนวณก่อน เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ ขายเป็นเซตทำไมไม่ทำกระปุกใหญ่เลยโอ้ยกระปุกใหญ่กูก็ขายอยู่แล้วอันนี้กระปุกเล็กกูเพิ่ม ให้มึงมีทางเลือกในการแดกมากขึ้น โอ้ย คือกูเนี่ยขาย250ยืนพื้น กระปุกละ250กรัมยืนพื้น แล้วกูย่อยเป็นกระปุกเล็กลงมาให้มึงพกพาสะดวก โอ้ย หัวจะปวด กูรำคาญอีพวกนี้จริงๆไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเลย เซ็ตกระปุกใหญ่ยังขายเป็นเซ็ตเหมือนเดิมแต่กระปุกเล็กก็ต้องขายเป็นเซ็ต ไม่งั้นมันไม่คุ้มต้องขายเป็นเซ็ตขายกระปุกเดียวกูซื้อกูขายไม่ได้ แต่น้ำพริกแห้งเนี่ย น้ำพริกแบบแห้งมันจะอยู่ได้นานกว่าน้ำพริกเปียก น้ำพริกแห้งอ่ะมันจะอยู่ได้นานกว่าน้ำพริกเปียกสมมติน้ำพริกเปียกอยู่ได้2 เดือน ไม่แบบไม่แช่เย็นน้ำพริกแห้งอาจจะอยู่ได้5 เดือนแบบไม่แช่เย็น เดี๋ยวกูด่ามากๆขี้กูเล็ดทำยังไงเนี่ย สันดาน คล้ากันอยู่แล้วไม่ต้องกังวลคล้ากันเหมือนกระปุกใหญ่เลย คล้าแบบเดียวกันเป๊ะ คล้าเหมือนกัน แต่ตอนนี้อันดับแรกมึงไปซื้อไอ้นี่ก่อน ซื้อไอ้นี่ก่อนเลย อะไรอ่ะ หมูแดดเดียวไป น้ำพริกอาจจะขายคู่กับหมูแดดเดียวนะ แต่กูบอกก่อนนะหมูแดดเดียวนี่กูขายเป็นออเดอร์นะจ๊ะวันต่อวันจะจำนวนจำกัดนะจ๊ะวันนี้หมดพรุ่งนี้ค่อยสั่งใหม่ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งจะกำจัดแค่200ออเดอร์ หรืออาจจะ100ออเดอร์100บ้านพูดง่ายๆหมูแดดเดียวอาจจะได้แค่100บ้านต่อวัน ไม่เกินนี้เพราะว่าเขาต้องทอดแล้วก็ต้องแพ็คน้ำพริกด้วยมันก็เลยอาจจะไม่ทันก็จะขายคู่กันใน คิดว่าสัปดาห์หน้า น่าจะน้ำพริกกับหมูเนี่ยขายคู่กันได้จะได้แดกทั้งน้ำพริกทั้งหมู ปรึกษาว่าเราทำให้ความ น่าเชื่อถือเสียหายแล้วอยากกลับมาดีเหมือนเดิมอย่าไปตั้งแง่อะไร หน้าที่มึงคือสร้างเหตุไปเรื่อยๆได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าไปพูดว่าเอาเหมือนเดิม มึงโลภ เวลามึงทำอะไรพลาดแล้วกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่มึงต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันจะไม่มีทางเหมือนเดิม หรือมันอาจจะดีกว่าเดิมมึงต้องยอมรับได้ทั้งสองอย่างดีกว่าเดิมยิ่งดีแต่ดีกว่าเดิมไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะยอมรับสภาพตามความเป็นจริงว่านี่คือผลของการกระทำมึงต้องยอมรับเรื่องนี้ได้ก่อนอย่าไปอยาก ถ้ามึงอยากมึงจะทุกข์ เลิกอยากก่อนอันดับแรกมีสติอย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นกับสิ่งที่มันทำให้ถึงทุกข์ร้อนใจ แก้วกระโถนน่าจะได้ขายในต้นเดือนหน้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูถามซะเลย เพราะเขาขอเวลากูเดือนหนึ่ง ตอนนี้มีหมูนะหมูแดดเดียวนะ กูได้เวลาแก่การกดดันแก้วแล้ว แก้วกูผลิต6 เดือนเต็มๆปัจจุบันยังไม่เสร็จ ได้เวลากดดันแล้ว เงิน กูจะขายเอาเงินกูขายไม่ได้กองพเนินเทินทึกอยู่6 เดือน ช้าๆได้พลาเล่มงามไม่ได้เลยนะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่เล่มงามมาแล้วจ้ะ นานมาก เกินพอดี6 เดือนเฮ้ยตาย ที่นอนศีลแปด สูงใหญ่ต้องงดพื้นนอนพื้นแล้วปูเสื่ออย่างเดียวเลยเหรอครับถึงจะไม่นอนเตียงก็ได้ แต่ต้องไม่สูงใหญ่ไง แค่นั้นเลยไม่ต้องยัดด้วยนุ่นต้องไม่ยัดด้วยนุ่น เนี่ยอย่างเตียงกูอย่างเงี้ย อันนี้ก็นอนได้เพราะอะไรมันไม่ใหญ่ ปูที่นอนเต็มที่ก็3 ฟุต ไม่สูง ไม่ประดับประดาตกแต่งสวยงามนอนได้ นรกเป็นยังไงทำไมศาสนาอื่นไม่มีนรกไปศึกษามาใหม่ มึงไปศึกษามาใหม่มึงบอกว่าศาสนาอื่นไม่มีนรกไปศึกษามาใหม่ อ่านเยอะๆฟังมากๆก่อนจะบอกว่าศาสนาอื่นไม่มี คริสต์ก็มีนรกอิสลามก็มีนรก พราหมณ์ฮินดูก็มีนรก ทุกศาสนาแทบจะในโลกเลยก็ได้มีนรกหมดจ้าสวรรค์มีนรกมีจ้ามีมึงคนเดียวนั่นแหละไม่มี แล้วนรกแต่ละที่นรกถาวรด้วยนะจ๊ะนรกในพุทธเนี่ย ยังออกมาได้นะมึงแต่ถ้าศาสนาที่นับถือพระเจ้านรกถาวรนิรันดร์นะจ๊ะแก้ตัวไม่ได้แล้วนรกพุทธนี่แก้ตัวได้ตลอดนะจ๊ะ ห้ามร้องรำทำเพลงมาผิดศีลยังไงหรอครับผิดเฉพาะคนที่รักษาศีลแปด แต่คนรักษาศีลห้าไม่ได้ผิด มึงต้องแยกนะไม่เอาไปรวมกันไม่ได้นะ มันขวางกั้นต่อพรหมจรรย์มันเป็นข้าศึกศัตรูต่อพรหมจรรย์ มันเป็นข้าศึกต่อการประพฤติพรหมจรรย์มันเป็นข้าศึกต่อการทำความเพียรภาวนา ใครสอนก็กูนี่ไงสอนอยู่เนี่ยใครจะสอนล่ะก็กูนี่ไง เลมอนไม่ทำแล้ว ยกเลิก ไม่ผ่าน มาตรฐานกู ยกเลิก แต่สับปะรดนัว สับปะรดแห้งรอเลยอร่อยอร่อย เฮ้ย สับปะรดรอแดกเลยกูบอกให้อร่อย สับปะรดแห้งอร่อยมากกูบอกเลย แต่เลมอนไม่รอด กูไปแล้วดีกว่าว่ะกูเริ่มปวดท้องอีกแล้ว หมูแดดเดียว มีรสหวาน กลมกล่อมกับเค็ม นัว โอ้ยจำไม่ได้200 กรัมกับ350 กรัม สามารถซื้อได้ ที่เพจ Facebook คนตื่นธรรมมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ติ๊กถูก สีฟ้าคนติดตาม 9.8 แสนคน ใครต้องการร่วมบุญสร้างเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี ใครต้องการร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU เราจะร่วมบุญกองนี้กันเพื่อถวายหลวงพ่ออินทวายร่วมสร้างเจดีย์เพื่อสืบทอดปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า หลวงพ่ออินทวายเมตตาอย่าพิมพ์ซ้ำเดี๋ยวถ้ามึงพิมพ์ซ้ำบ่อยๆกูจะกระเด็นมึงออกจากกลุ่มให้เลยนะ เราจะถวายหลวงพ่ออินทวายกันที่หอประชุมหมอเสงงานปฏิบัติธรรมเรา หอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต โอเคนะ แล้วเราเนี่ย จะใส่บาตรในวันนั้นด้วย วันที่2 สิงหาคม 2 สิงหาคมเราจะทอดพระป่าด้วยกัน ใครต้องการร่วมบุญ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU เข้าไปแล้วกดหมายเลข3จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ คนที่ชื่อจะลงคลิปจนกว่าจะได้ ถ้ามึงไม่เลิกก๊อปวาง มึงจะโดนเป้วออกจากไลฟ์สดถาวร กูพูดหลายรอบว่าอย่าพิมพ์ซ้ำไม่เลิก ไม่ยอมเลิกกูไม่เข้าใจว่ามันเป็นสันดานอะไร ใครต้องการร่วมบุญ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ร่วมบุญด้วยกัน ร่วมบุญด้วยกัน สร้างเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ถวายวัดป่านาคำน้อยอุดรธานี ยอดผ้าป่าปัจจุบันล่าสุด 2,070,320 บาท 29 สตางค์ ประเทศชาติต้องการคนดีมีคุณภาพไม่ใช่ต้องการคนเก่งที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนของตนเอง ถูกต้องเลยจ้า ชื่ออะไรเอ่ยณัฐพัฒน์หรือชื่อเล่นชื่อว่าออฟตบมือจ้า เยี่ยมจริงๆเลย ถูกต้องเลยจ้า แล้วมึงก็ทำให้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ดีแต่พูด แต่มึงก็ไม่เคยทำประโยชน์หาอะไรสังคมเลย ทำบ้างนะไม่ใช่เก่งแต่ปากพูดอย่างเดียวทำด้วยจ้า มึงเคยทำอะไรประโยชน์เพื่อสังคมบ้างหรือยังจ้า อย่าดีแต่ปากอย่าดีแต่พูดอย่าดีแต่เห่าหอนทำด้วย เห่าเก่ง ประชดประชันเก่ง ไม่เก่งอย่างเดียวคือลงมือทำ ตอนนี้เหมือนหน่วยทหารเนี่ยเขาจะรับ เหมือนรับบริจาคน้ำพริกด้วยนะ ที่เอาไป ตาม อะไรอ่ะ กูก็เรียกไม่ถูกชายแดนอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะทำน้ำพริกไปบริจาค ตั้งใจว่าจะทำไปบริจาค ไปแล้วทุกคนขี้กูมาละลอกสองแล้วกูว่าท้องเสียจริงว่ะ ท้องเสียจริงอันเนี้ยกูว่าหนักแล้วอาการหนัก ยุงมันเยอะข้างล่างยุงมันเยอะ ตรงนี้มีพัดลมไงตัวกูเนี่ยไม่โดนกัดแต่ขากูห้อยแล้วไง มันโดนยุงกัด พ่อบอกว่าให้เอาไปเสนอขายคุณสิริขวัญได้ค่ะก็เป็นเศรษฐีกูไม่เสนอขายอ่ะกูขายของกูกูรวยแล้วกูพอแล้ว กูพอประมาณกูไม่ขวนขวายเยอะ พอ แค่นี้กูก็รวยไม่ไหวแล้ว เงินจะทับตัวกูตายแล้วเนี่ย พอก่อนจะไม่ต้องไปเสนอขายใครจ้า กูขายพวกมึงนี่กูก็รวยตายหาแล้ว กูรู้จักพอ กูไม่จำเป็นต้องมีเงินเก็บเป็นล้านมึงรู้ไหมว่าทุกวันนี้กูไม่ได้มีเงินเก็บเป็นล้านนะ หลายคนจะเข้าใจว่าอุ้ยอาจารย์เบียร์เงินเก็บเป็นล้านไม่มี เพราะกูบริจาคหมด เงินติดตัวกูไม่ได้เยอะเลย กูบริจาคหมดนี่คือเรื่องจริงกูบริจาคทีมึงเห็นกูบริจาคทีนึงหรือเปล่ากูบริจาคทีเท่าไหร่ กูจ่ายกูเลี้ยงคนกูอะไร กูแทบจะไม่เหลือเงินเก็บ มีไหมมีแต่กูไม่ได้เหลือหลักล้านกูบอกให้ กูมีเงินเก็บไม่ถึงล้าน กูพอแล้วกูไปแล้วกูปวดขี้ขี้แล้วลอกสองใหม่มาแล้วมารุนแรงกว่าเดิมด้วยไปแล้วนะทุกคนอนุโมทนาทุกคนด้วยนะเจอกันพรุ่งนี้จ้าบ๊ายบาย ทุกคนด้วยนะเจอกันพรุ่งนี้จ้าบ๊ายบาย